ครับอัดวิดีโอครับสำหรับการแก้ปัญหาไหล่ก็ก่อนอื่นนะหมูก็ต้องทำอย่างนี้แล้วก็เอาไหล่มาข้างหน้าอย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เป็นเอาไหล่มาข้างหน้า ทีนี้พอเอาไหล่มาข้างหน้าได้แล้ว ซ้อม ไหล่มาข้างหน้านะครับ ฟอร์มหมิงก็จะเริ่มด้วยการกดไหล่ มาข้างหน้า คันต่ำนะครับ ใส่ลูก กดไหล่คันต่ำใส่ลูก แขนที่จะดึงเนี่ย ถ้าถนัดแล้วจะดึงอย่างนี้ก็ได้ แต่เบื้องต้นตอนเริ่มต้นเนี่ยแนะนำให้ อ้อมหัวมานะครับ แล้วก็ จับกิฟ นี่คือ pre-draw ของฟอร์มหมิง จังหวะ draw ก็คือ ยกคัน พร้อมกับ หมุนยกสูงก็ได้แล้วก็หมุนไหล่ เราค่อยลงต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นไหล่จะถูกล็อกเอาไว้ในตำแหน่งต่ำตลอดเวลานะครับตั้งแต่ตอน เริ่มดึงจนถึง ดึงเสร็จ อันนี้คือฟอร์มหมิงครับนั้นมูลองไปหาดู